มาจากการ์ตูน
ตอนนี้นะคะเกฟก็นวดกับทางเซนเซเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกสบายมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ รู้สึกว่าริ้วรอยที่คอค่ะ ลดลง หน้ายกกระชับขึ้นแล้วก็เหนียงลดลงด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจโปรแกรม Neck Lifting Solution นะคะ สามารถมานวดได้ที่ Sensei Spa ค่ะ